จะไปทำงานกับป้าแล้วก็ได้อยู่กับลูกด้วย ส่วนบางคอมเมนต์ก็บอกว่าเออเอาลูกไปแล้วจะทำงานได้เต็มที่หรออะไรเงี้ย น้องต้องแจ้งตรงนี้ไว้ก่อนนะคะว่านกไม่ได้ให้น้องนับดาวไปอยู่ถาวรนะคะ แบบ วันไหนถ้านกค้างค่ะอ่านกค้าง ค้างคืนที่นั่นนะคะ นกก็ไม่ได้เอาน้องนับดาวไป หรือนานๆทีคงจะเอาน้องนับไป เอ้ยน้องนับดาวไปบ้างนะคะ หรือไม่ก็เอาอาทิตย์หนึ่งเอาไปสักครั้งสองครั้งต่ออาทิตย์อะไรอย่างนี้นะคะ ต้อง ต้องดูด้วยว่าน้องนับดาวเขายังไงเขาถ้าเขาคุ้นชินแล้วอ่ะเขาก็น่าจะอยากไปเขาก็ คงติดคงอะไรแม่นะคะ แต่คือไม่ต้องห่วงนะคะ ที่บ้านนกมีคนเลี้ยงอยู่แล้วก็คือ ย่าของนกแล้วก็อานะคะ แต่คือมันดีตรงที่ว่า นกไปอยู่บ้านแล้วอ่ะมันได้อยู่ใกล้ลูกนะคะ สมมติว่านกอยู่กับป้าแตนอย่างเงี้ยแบบนกก็พักค้างคืนนะคะทุกคน แล้วถ้านกอยากกลับไปหาลูกเงี้ยนกก็ขับไปหาลูกได้นะคะ ชั่วโมงก็ถึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันไม่เหมือนกรุงเทพ ที่แบบขับรถที่สิบชั่วโมงสิบเอ็ดชั่วโมงสิบสองชั่วโมง ถ้ายิ่งเป็นเทศกาลก็สิบห้าสิบหกชั่วโมงเลยรถติดนะคะ แล้วอีกอย่างก็อยู่กรุงเทพอะค่าใช้จ่ายมันค่อนข้างสูงนะคะ ใช่อยู่เงินเดือนเราสูงเงินเดือนเราเยอะก็จริงแต่มันก็ไม่ได้เยอะขนาดแบบ โหแบบเหลือใช้นะคะ มันไม่ได้ขนาดนั้นนะคะ ทุกคนอย่างแบบนกมีทั้งนกก็มีหนี้สินเนาะไม่ใช่ไม่มีนะคะ แล้วก็ เอ่อ ค่าคอนโดอย่างเงี้ยค่ารถเงี้ยค่างวดนี่แหละค่ะนี่ก็คือหนี้สินของนกนะคะ ซึ่งมันก็หนักพอตัวอยู่ เพราะว่าอยู่คอนโดนกก็เช่าอยู่คนเดียว ซึ่งคอนโดมันราคามันก็แรงเอาเรื่องอยู่ แต่จะให้หาถูกกว่านี้ไม่มีแล้วค่ะทุกคน แถวที่นกอยู่อ่ะมันเหมือนเป็นเส้นแบบ เส้นที่มันเจริญแล้วที่พักมันก็ค่อนข้างอัพราคาแรงมาก ต่ำสุดถูกสุดอยู่ที่เจ็ดพัน เจ็ดพันห้านะคะ เส้นที่นกอยู่ มันไม่มีเลยค่ะ อพาร์ตเมนต์ก็ น่ากลัวถ้าจะไปอยู่แบบสามสี่พันมันไม่ค่อยมีแล้วค่ะทุกวันนี้ขนาดเป็นอพาร์ตเมนต์ยัง ห้าหกพันแล้วอะค่ะทุกคน ซึ่งการอยู่คอนโดมันก็ปลอดภัยกว่าเนาะผู้หญิงตัวคนเดียวอะไรเงี้ย ไม่เหมือนแต่ก่อนนะคะที่เอ่อนกอยู่กับพ่อน้องนับดาวเนาะแต่ก่อนนะคะ ก่อนที่ยังไม่เลิกกันเงี้ยมันก็จะไม่มีค่าใช้จ่ายห้องตรงนี้ มันก็จะมีแค่ ค่าไฟค่าน้ำค่าอยู่ค่ากินแค่นั้นเองซึ่งซึ่งเราก็สามารถเฉลี่ยกันได้ อันนั้นมันก็เหลือ นะคะ นกก็จะมีจ่ายแค่งวดรถอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จ่ายงวดของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือมันก็จะพอไงคะแต่อันนี้พอเราอยู่คนเดียวอ่ะ มันก็เกินค่ะ ค่าใช้จ่ายมันเกินรายได้ของเรา ซึ่งมันเกินจริงๆ ทุกคนลองคิดดู มันมันเกินนกอะแบบนกนกแบบคำนวณแล้วอะนกควรจะมีเก็บมากกว่านี้นะคะทุกคนแล้วอีกอย่างถ้ามาอยู่บ้านอะ มันก็คือความสุขเราได้อยู่ใกล้ลูกอย่างนี้นะคะอย่างน้อยแบบ เออเราขับรถกลับมาทุกอาทิตย์ได้หาลูกอะไรเงี้ยแต่อย่างอยู่กรุงเทพมันขับแบบทุกอาทิตย์ไม่ได้นะคะ ขนาดนี้นกยังมาทุกเดือนเลยนะคะนกต้องลางานมาหาลูกทุกเดือนเลย ขนาดเดือนนี้ไม่มีวันหยุดเลยนะคะสำหรับแบบบริษัทหรือออฟฟิศอย่างเงี้ยแต่นกก็ลานะคะเพื่อจะมาหาลูกเพราะ ความคิดถึงลูก ลูกคือความสุขของนกอะค่ะทุกคนทุกคนก็น่าจะเห็นเนาะ ในคลิปนะคะแบบลูกคือทุกอย่างของนกแล้วจริงๆนกอยากให้ความอบอุ่นกับเขามากๆแต่หลักๆเลยย่าของนกกับอาก็ยังเลี้ยงนับดาวอยู่นะคะแต่แค่นกคิดว่า ได้อยู่ใกล้ลูกมาก มากขึ้นมากกว่าอยู่กรุงเทพ นะคะแล้วก็ถ้าน้องอยากไปจำปาดงด้วยก็เอาไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะแบบถ้ามี เอฟ ซี คิดถึงหรือแบบสวาเอ้ยสวาไม่ใช่สวที่จำปาดงคิดถึงหรือแบบป้าให้เอาไปได้อย่างเงี้ยนะคะนกก็เอาไปนะคะนกไม่ติดอะไรนะคะทุกคนค่ะ ก็คืออยากให้เข้าใจว่า นกคงจะทำตามใจคนที่มาเม้นว่าจะไปทำไมอะไรอย่างเงี้ยไปก็ไปเป็นภาระอย่างเงี้ยคงไม่ได้จริงๆนะคะถ้าไม่ชอบก็แค่ไม่เม้นแค่นั้นเองค่ะ ถ้าไม่ชอบนกก็ไม่ต้องเม้นเลื่อนผ่านก็ได้ค่ะ นะคะนกก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ อ๋อแล้วนกก็มีเรื่องหนึ่งนะคะที่จะพูดเนาะมันมีคอมเมนต์นะคะบางคอมเมนต์หรือบางคนก็จะพูดประมาณว่าจะไปทำไมไปก็ ลำบากคงไม่ช่วยอะไรได้หรอกอะไรประมาณนี้นะคะ ก็นกคงทำถูกใจทุกคนไม่ได้หรือ จะไปทำตามในคอมเมนต์ของคนคนนั้นไม่ได้นะคะเพราะนกตัดสินแล้วนกตัดสินใจแล้วก็คือนกจะไปทำงานกับป้าแล้วก็ได้อยู่กับลูกด้วยส่วนบางคอมเมนต์ก็บอกว่าเออเอาลูกไปแล้วจะทำงานได้เต็มที่หรออะไรเงี้ยนกต้องแจ้งตรงนี้ไว้ก่อนนะคะว่านกไม่ได้ให้น้องนับดาวไปอยู่ถาวรนะคะแบบ วันไหนถ้านกค้างค่ะอ่านกค้าง ค้างคืนที่นั่นนะคะนกก็ไม่ได้เอาน้องนับดาวไป หรือนานๆทีคงจะเอาน้องนับไปเอ้ยน้องนับดาวไปบ้างนะคะหรือไม่ก็เอาอาทิตย์หนึ่งเอาไปสักครั้งสองครั้งต่ออาทิตย์อะไรอย่างนี้นะคะต้อง ต้องดูด้วยว่าน้องนับดาวเขายังไงเขาถ้าเขาคุ้นชินแล้วอ่ะเขาก็น่าจะอยากไปเขาก็ คงติดคงอะไรแม่นะคะ แต่คือไม่ต้องห่วงนะคะที่บ้านนกมีคนเลี้ยงอยู่แล้วก็คือ ย่าของนกแล้วก็อานะคะ แต่คือมันดีตรงที่ว่า นกไปอยู่บ้านแล้วอ่ะมันได้อยู่ใกล้ลูกนะคะ สมมติว่านกอยู่กับป้าแตนอย่างเงี้ยแบบนกก็พักค้างคืนนะคะทุกคน แล้วถ้านกอยากกลับไปหาลูกเงี้ยนกก็ขับไปหาลูกได้นะคะ ชั่วโมงก็ถึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันไม่เหมือนกรุงเทพ ที่แบบขับรถที่สิบชั่วโมงสิบเอ็ดชั่วโมงสิบสองชั่วโมง ถ้ายิ่งเป็นเทศกาลก็สิบห้าสิบหกชั่วโมงเลยรถติดนะคะ แล้วอีกอย่างก็อยู่กรุงเทพอะค่าใช้จ่ายมันค่อนข้างสูงนะคะ ใช่อยู่เงินเดือนเราสูงเงินเดือนเราเยอะก็จริงแต่มันก็ไม่ได้เยอะขนาดแบบ โหแบบเหลือใช้นะคะ มันไม่ได้ขนาดนั้นนะคะทุกคนอย่างแบบนกมีทั้งนกก็มีหนี้สินเนาะไม่ใช่ไม่มีนะคะ แล้วก็ เอ่อ ค่าคอนโดอย่างเงี้ยค่ารถเงี้ยค่างวดนี่แหละค่ะนี่ก็คือหนี้สินของนกนะคะ ซึ่งมันก็หนักพอตัวอยู่ เพราะว่าอยู่คอนโดนกก็เช่าอยู่คนเดียว ซึ่งคอนโดมันราคามันก็แรงเอาเรื่องอยู่ แต่จะให้หาถูกกว่านี้ไม่มีแล้วค่ะทุกคน แถวที่นกอยู่อ่ะมันเหมือนเป็นเส้นแบบ เส้นที่มันเจริญแล้วที่พักมันก็ค่อนข้างอัพราคาแรงมาก ต่ำสุดถูกสุดอยู่ที่เจ็ดพัน เจ็ดพันห้านะคะ เส้นที่นกอยู่ มันไม่มีเลยค่ะ อพาร์ตเมนต์ก็ น่ากลัว จะไปอยู่แบบสามสี่พันมันไม่ค่อยมีแล้วค่ะทุกวันนี้ขนาดเป็นอพาร์ตเมนต์ยัง ห้าหกพันแล้วอะค่ะทุกคน ซึ่งการอยู่คอนโดมันก็ปลอดภัยกว่าเนาะผู้หญิงตัวคนเดียวอะไรเงี้ย ไม่เหมือนแต่ก่อนนะคะที่